ออกรถ Swift วันนี้ รับทันที SUZUKIWORRYFREE โปรแกรมดีโดนใจ มอบความมั่นใจให้กับคุณ ฟรี Suzuki Maintenance Service เราดูแลค่าบำรุงรักษาและค่าแรงให้ถึง 7 ปี ฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์ 7 ปี และฟรี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 7 ปี พร้อมข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน วันนี้ถึง 30 กันยายน 2567 สัมผัสประสบการณ์ขับสนุกมั่นใจได้ที่ โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.suzuki.co.th
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ YouTube Tangkui ตังกุยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ก็สบายๆนะ เมื่อวานเนี้ยมีฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ของอังกฤษแข่งกัน แล้วก็ วันนี้นะครับโอลิมปิกมาถึงพิธีปิดแล้วนะเผลอแป๊บเดียวเอง ช่วงเวลาที่ถือว่าดีมากๆอีกช่วงหนึ่งของคนที่รักกีฬานะครับแหมกำลังจะหมดแล้วโอลิมปิกนี่ถ้าแข่งสัก 2 ปีครั้งก็ดีนะ ก็มีแบบกีฬาอะไรอื่นๆเยอะเลยนะ แล้วก็มีนักกีฬาเก่งๆ ให้เราได้เห็นคือมาตรฐานกีฬาระดับโลกเนี่ยมันเวลาได้ดูแล้วมันก็ได้ประโยชน์ อีกอย่างก็ได้เชียร์นักกีฬาไทย ผมรู้สึกว่าช่วงเวลาของโอลิมปิกเนี่ยนะเราทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการเชียร์นักกีฬาไทย โอเค ก็เรื่องของโอลิมปิกก็เป็นโอลิมปิกก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกที 4 ปีหน้าที่ LA นะครับ ทีนี้เนี่ยฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะ คือมันก็เป็นฟุตบอลที่เขาเตะกันมาเป็นประเพณีแล้วของอังกฤษ แล้วก็เป็นสัญญาณทุกคนรู้ว่า Charity Shield Community Shield รายการเดียวกันนะ คือชื่อเดิมเป็น Charity Shield เตะเมื่อไหร่ก็คือฤดูกาลใหม่มาแล้ว เริ่มแล้วนะครับ อีกสัปดาห์หนึ่งข้างหน้าก็ซีซั่นก็จะเปิด เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นแชมป์ FA Cup นะครับ ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเรื่องของความพร้อมเรื่องของเกมเนี่ยบางที ผลงานแข่งขันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ชี้วัดอะไรมากนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันมี trophy มันมีโล่การกุศลเนี่ยให้ได้ชูให้ได้แบบ ประกาศตัวว่าเราคือแชมป์นะฮะแม้ว่าจะเตะกันแค่เกมเดียวก็เหอะนะครับแต่ว่าเป็นผู้ชนะมันก็ยังมีความรู้สึกที่ ดีกว่าแหละนะครับโอเคแหละไม่ได้ชี้วัดอย่างที่บอกนะเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยทีมที่ได้แชมป์ Community Shield เนี่ยพอเข้าสู่ฤดูกาลก็ทำผลงานได้ไม่ดีก็มีเยอะแยะแต่ทีนี้เนี่ยในเรื่องของเกมมันก็พอจะบอกความพร้อมอะไรต่างๆได้บ้างเมื่อวานเนี้ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูการจัดตัวของเอริกเทนฮากก็ดูจะเน้นกว่านะเน้นกว่าในแง่ที่ว่าไม่มีดาวรุ่งในตัวจริงเลย 11 ตัวจริงเนี่ยเป็นทีมชุดใหญ่หมด อังเดโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็ใช้แฮร์รี่แม็กควายกับจอห์นนี่อีแวนส์แล้วก็มีลิซานโดมาร์ติเนสไปเป็นแบ็กซ้ายตอนแรกประกาศชื่อออกมาเนี่ยโอ้โหมีเซนเตอร์แบ็ก3คนเนี่ยจะยืนยังไงเพราะว่า เทนฮากเขาไม่ได้ยืนระบบเซนเตอร์แบ็ก3คนอยู่แล้วไงแล้วก็การอุ่นเครื่องมาตลอดเนี่ยเป็นกองหลัง4คนเพราะนั้นก็มันปรับได้หลายสูตรเพราะว่ากองหลังคนหนึ่งคือดิโอโกดาโลเนี่ยดาโลเขาเล่นขวาซ้ายก็ได้ อาจจะเป็นจอห์นนี่อีแวนส์ไปเล่นแบ็กก็ได้นะครับแต่ว่าวางตัวออกมาเนี่ยโอเคก็เป็นสูตรนี้หลายคนก็คาดว่าโอเคถ้าเกิดว่ารายชื่อตัวจริงเป็นแบบนี้ก็น่าจะเล่นแบบนี้แหละเพราะว่าจะให้จอห์นนี่อีแวนส์ไปยืนเป็นแบ็กมันก็อาจจะแบบดูไม่ค่อยเหมาะกับอายุของเขาเท่าไหร่นะก็เป็นลิซานโดมาร์ติเนสเป็นแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็มีคอบบี้เมนูยืนคู่กับกาเซมิโร่ข้างหน้าก็จะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดเมสันเมาท์นะครับอามัดดิยาโลซึ่งก็ใช้งานตลอดนะในเกม pre-season แล้วก็บรูโน่แฟร์นันส์เนี่ยไปเล่นเป็นหน้าเป้าบทบาท false nine นะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีเด็ก เยาวชนเด็กจาก academy เนี่ยเด็กปั้นเนี่ย ลงในสนามหลายคนนะอย่างน้อยๆเนี่ยสองคนที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักก็คือนิโคโอเลลี่กับเจมส์แม็กเอที2คนนะครับอีกคนหนึ่งคือออสการ์บ๊อบออสการ์บ๊อบนี่ ได้เห็นอยู่เรื่อยๆนะแต่ว่าไม่ใช่ดีกรีแบบว่าจะไปแย่งตัวจริงในทีมแต่ฤดูกาลนี้ก็ไม่แน่นะออสการ์บ๊อบแล้วก็อีกคนคือลิโก้ลูอิสนี่ก็เห็นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็จะมีลิโก้ลูอิสมีมานูเอลคานจีนะครับยืนคู่กับลูเบนดิอาสแล้วก็ยอสโกกวาดิโอผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอนนะแล้วก็กองกลางเนี่ยก็จะมีมาเตโอโควาซิชเนี่ยมาปักหลักช่วยลิโก้โอเลลี่กับเจมส์แม็กเอที่แม็กเอที่ก็จะมาขยับขึ้นมาเป็นตัวรุกหน่อยออสการ์บ๊อบฝั่งขวานะครับเออร์ลิงฮาลันหน้าเป้าแล้วก็เชเรมี่โดกูนะครับยืนกองหน้าฝั่งซ้ายรูปเกมเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนกลางนะเราดูเนี่ยเราก็อยากให้เกมมันสนุก แต่ว่าก็เข้าใจได้เกมในครึ่งแรกเนี่ยค่อนข้างจะซึมๆนิดหน่อยนะเพราะว่าแมนยูเต็ดนี่ก็เน้นความรัดกุมก่อนนะครับไม่ผลีผลามไม่บูมบามไม่สุ่ม4สุ่ม5แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็บุกเข้าใส่นะบุกเข้าใส่เพียงว่าความเนียบในจังหวะสุดท้ายมันยังไม่เชื่อมกันเท่าไหร่นักเมื่อวานเนี้ยผมมีเข้ารายการที่สยามสปอร์ตนะครับของเคลียร์เมนเขามีพี่จอมบอบูนะมีน้องปาล์มวัฒลูกหนัง มีน้องฟุบลูมูนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ไมเคิลเบิร์นก็เป็นอดีตนักฟุตบอลอยู่แล้วนะนักฟุตบอลอาชีพด้วยแล้วเขาก็พูดถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าฟุตบอลตัวรุกเนี่ยบอลไม่ได้ไปอยู่กับเดอบรอยหรือว่าแบร์นาโดไม่ได้มีนักเตะแบบลักษณะแบบนี้เนี่ยฮาลันจะ มีปัญหาเออร์ลิงฮาลันนะจะมีปัญหากับการเชื่อมเกมกับเพื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันก็เป็นช่วงใหญ่ๆเลยเอาจริงๆคือตลอดทั้งเกมเลยที่ฮาลันเนี่ยค่อนข้างจะเงียบแล้วก็เอาจริงๆแทบจะไม่มีโอกาสที่จะทำประตูเมื่อวานนี้ค่อนข้างจะเงียบนะครับสำหรับเออร์ลิงฮาลันตรงนี้ก็เป็นจุดที่ ไมเคิลเบิร์นเนี่ยเขาบอกว่าแมนซิตี้โดยเป๊ปเนี่ยก็คงจะต้องหาวิธีการว่าคนอื่นๆจะเล่นร่วมกับฮาลันได้เหมือนที่เดอบรอยแล้วก็แบร์นาโดเนี่ยเล่นได้บางที sense ในการให้บอลของแบร์นาโดของเควินเดอบรอยมันพิเศษอ่ะมันแบบมันสามารถสร้างโอกาสแบบได้ทีเดียวเลยแต่ว่าคนอื่นมันยังไม่คลิกประมาณนี้ยังไม่คลิกทีนี้โอเคเมื่อวานก็ถือว่าเป็นวันที่ไม่ใช่วันของฮาลันเท่าไหร่แต่ว่าในภาพรวมของเกมเนี่ยครึ่งแรกก็จะซึมๆอย่างที่บอกไปนะครับมันน่าจะหลังจากสักประมาณ30นาทีละ ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มที่จะจูนเครื่องได้เริ่มที่จะมีจังหวะตอบโต้นะครับในช่วงแรกเนี่ยก็เป็นบอลของแมนซิตี้เนี่ยคลองบุกเข้าใส่เพียงแต่ว่ามันก็ไม่มีพื้นที่ให้เจาะ เพราะว่าแมนยูไนเต็ดยืนรับกันค่อนข้างจะแน่นรับในแดนนะไม่ได้ว่าถอยล่นไปแบบหน้าเขตโทษหรอกแต่ว่ารับในแดนแล้วก็ไม่จำเป็นต้อง เล่นเร็วมีจังหวะตอบโต้ได้ก็บางทีก็ดึงช้าไว้แมนซิตี้เองก็ช้าแมนยูไนเต็ดไม่ขึ้นมาไล่เขาก็มีบางช่วงที่ช้าเพราะฉะนั้นครึ่งแรกก็เป็นครึ่งที่ผมว่าน่าเบื่อหน่อยนะช่วงครึ่งชั่วโมงหลังจากผ่านครึ่งชั่วโมงไปเข้าสู่10นาที15นาทีสุดท้ายครึ่งแรกเกมเริ่มสนุกขึ้นเราเป็นคนกลางแล้วก็เว้ยดูสนุกขึ้นบ้างนะครับแมนยูไนเต็ดเริ่มที่จะตอบโต้ทีนี้มันก็จบครึ่งแรก 0-0 ดูไปประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่า15นาที20นาทีเนี่ยเอาสงสัยครึ่งแรกคงจะเป็นประมาณเนี้ย 0-0 ครึ่งหลังเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมแล้วก็ปรับการเล่นนะครับครึ่งหลังเนี่ยสนุกขึ้นนะก็สมกันที่เป็นดาร์บี้แมตช์หน่อยแมนยูไนเต็ดมีจังหวะบุกตอบโต้ มีจังหวะบุกเข้าใส่สนุกกว่าครึ่งแรกเยอะเลยนะครับเล่นไปจนถึงนาที58 59เนี่ย ฝั่งแมนยูไนเต็ดนี่เปลี่ยนตัวก่อนนะแล้วเปลี่ยน4คนเลยสกอตแม็กโทมิเนลงมาอเลฮันโดกานาโชลงมาโทบี้คอเรียร์ลงมาแล้วก็ฟาคุนโดเปลิสตี้ลงมาก็เป็นตัวรุกอะนะครับกานาโชเปลิสตี้ในตัวรุกนะครับคอเรียร์นี่ก็เป็นกองกลางแม็กโทมิเนลงมาเนี่ยมาเล่นเบอร์10มาเล่นตัวรุก หน้าต่ำถอดเมสันเมาส์ออกถอดอามัดดิยาโลออกถอดคอบบี้เมนูออกแล้วก็ถอดแฮร์รี่แม็กควายออก ตรงเนี้ยสำคัญคือ3คนแรกที่เปลี่ยนแทนกันเนี่ยแม็กโทมิเนแทนเมาส์นะครับตำแหน่งต่อตำแหน่ง กานาโชแทนดิยาโลตำแหน่งต่อตำแหน่งหน้าขวาแม็กโทมิเนเบอร์10แล้วก็คอริเออร์กับเมนูเนี่ยคอริเออร์ก็เล่นกองกลางมายืนคู่กับแกเซมิโลแต่ฟาคุนโดเปลิสตี้เนี่ยเขาเป็นตัวรุกเป็นปีกขวา ลงมาแทนแฮร์รี่แม็กควายเพราะนั้นปรับยังไงก็เราก็ลองเราก็ดูอ๋อก็คือเปลิสตี้เนี่ยมาเล่นแบ็คขวาเลยนะครับก็โยกดิโก้ดาโลไปเล่นแบ็คซ้ายลิซานโดมาร์ติเนสขยับมายืนเซนเตอร์กับจอห์นนี่อีแวนโยกดาโลไปเล่นเป็นแบ็คซ้ายแล้วก็ เปลิสตี้มาเล่นเป็นแบ็คขวาบอกกับเราว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเขาก็มีคล้ายๆแผน2อยู่เหมือนกันการเอาปีกมาเล่นแบ็คเนี่ย มัน ไว้ในลักษณะเป็นเหมือนแผน 2 แผนที่ต้องการบุก เนี่ยเราก็ได้เห็นเปลิสตี้ก็ลงมามีจังหวะที่บุกแล้วก็เขาก็มีความเร็วมีความคล่องในการที่จะรับมือกับปีกซ้ายของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะแต่ว่าเอาไม่ค่อยอยู่หรอกเอาจริงๆแล้วนะครับไปโดนกับเชนมี่โดกูเนี่ยมันก็มีจังหวะที่โดนกระชากผ่านอยู่เหมือนกัน คือน่าจะเป็นแค่ลองดูนะไม่ได้ว่าน่าจะเป็นหลักอะไรเพราะว่าวิธีการเล่น แบ็คของเปลิสตี้มันก็ยังไม่ได้นะครับ บางทีคนที่เขาเป็นแบ็คอาชีพเป็นกองหลังอาชีพมันก็จะมี sense ในเรื่องเกมรับความระมัดระวังระแวดระวังมากกว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบปรับตามแท็กติกของเกมอยากเห็นอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วก็แมนยูไนเต็ดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงนาที 83 แรชฟอร์ดออกแล้วก็เจดอนซานโชลงส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเปลี่ยนนาที 63 2 คนนะครับก็เป็นมาตูสนูเนสกับ ซาวิโอนะครับซาวิโอลงมาเนี่ยก็เป็นคนที่แฟนบอลก็อยากจะเห็นนะนี่เกมแรกเลยนะครับ กองหน้าฝั่งซ้ายเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้กองหน้าฝั่งซ้ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย3คนแล้วนะที่เป็นตัวชุดทีมชุดใหญ่อะเชอรี่โดกูแจ็คกรีลิชแล้วก็เจ้าซาวินโญเนี่ยก็น่าสนใจนะแล้วซาวินโญเนี่ยเล่นคือเขาซื้อมาเนี่ยมันก็เพื่อเอามาเล่นเอามาเป็นตัวหลักมาเป็นทีมอยู่ในทีมชุดใหญ่เพราะฉะนั้นการแข่งขันสูงมาก ไม่รู้เหมือนกันว่า แจ็คกรีลิชจะว่ายังไงนะเพราะว่าโดกูเนี่ยคงจะเป็นตัวจริงแหละส่วนกรีลิชกับซาวินโญก็ต้องมาเบียดแย่งกันแต่ว่า พื้นที่เดียว3คนเนี่ยผมว่า มันก็แน่นอยู่นะ อันนี้ลองดูว่าเป๊ปเนี่ยเขามอง3คนนี้ยังไงโดยเฉพาะแจ็คกรีลิชเพราะโดกูผมก็มองว่าอ่ะโดกูอาจจะโยกไปเล่นขวาได้นะแต่ว่าซ้ายเนี่ยเขาเป็นธรรมชาติกว่าซาวินโญนี่เขาซ้ายข้อมูลบอกว่าเนี่ยเขาเล่นตำแหน่งนี้เลย เพราะนั้นคนที่อาจจะถูกปรับ ก็อาจจะเป็นแจ็คกรีลิชนะอันนี้เดี๋ยวก็ต้องดูแต่ว่าในช่วง pre-season แจ็คกรีลิชก็เล่นหน้าซ้ายตลอดส่วนโอเรลี่เนี่ยผลักดันขึ้นมาโอเคเล่น63นาทีได้ออกไปพักฤดูกาลนี้ก็อาจจะได้มีโอกาสเห็นเขาบ่อยขึ้นเพราะแมนซิตี้เนี่ยมีนักเตะจากทีมเยาวชนขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่อยู่ต่อเนื่องตลอดเวลามาทุสนูเนสลงมาแล้วก็นาที80ปรับอีกแบร์นาโดซิลวาลงมาแทนทางเจมส์แม็กเอทีก็เรียกว่าการปรับของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยปรับให้ทีมแข็งขึ้น ถอดดาวรุ่งออกส่งตัวหลักลงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงช่วง10นาทีสุดท้ายเนี่ยดาวรุ่งอย่างแม็กเอที่อย่างโอเลลี่เนี่ยไม่อยู่แล้วเป็นตัวหลักลงมาอย่างแบร์นาโดซิลวาอย่างมาทูสนูเนสแล้วก็อีกคนนึงก็ซาวินโยที่ลงมาแทนเชมี่โดกูอาจจะเป็นถือว่าเป็นนักเตะใหม่แต่ว่าเป็นนักเตะใหม่ที่ทีมซื้อมาเพื่อใช้งานเลยนะครับนาที90ก็ปรับอีกนะครับเดอบรอยลงมาแล้วก็เนธานอาเก้ลงมาแทนยอสโกกวาดิโอกับออสการ์บ็อกนะแต่ว่าเปลี่ยนลงมาตอนนั้นก็เพื่อมายิงจุดโทษแล้วล่ะตอนนั้นสกอร์มันเสมอกันละประตูมันก็มีนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็มีประตูเกิดขึ้นแมนยูไนเต็ดนำก่อนนะ แล้วก็ ถ้าดูจากนาทีที่ยิงได้เนี่ยมันนาที 82 เทนโดกานาโชยิง จริงๆยิงนำฉวยโอกาสยิงนำตอนนั้นน่ะ เกมมันเปิดแล้ว แล้วก็แมนยูไนเต็ดทำได้ดีในหลายๆจังหวะมีจังหวะสร้างสรรค์เกมอ่ะผมว่าฤดูกาลนี้ น่าดูนะสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดเนี่ยผมว่ามันมีความรู้สึกที่ดีต่อทีมขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารใหม่แล้วก็การลงตลาดที่รวดเร็วก่อนเกมเตะเนี่ยก็มีข่าวดีมาอีกนะครับโอเคแอรอนวานบิสก้าเนี่ยถูกผ่องถ่ายไปเวสต์แฮมแต่ว่า แมนยูไนเต็ดก็ได้นักเตะกองหลังเพิ่มอีก2คนแล้วก็เป็นดีกรีระดับมัตไทเดลิกกับ นุแซมาสลาอุยก็ ทำให้แบบมันมีความหวังขึ้นมาเพราะว่าลงตลาดเร็ว ปรับแก้เสริมนักเตะในจุดที่มันน่าเสริมการเล่นในครึ่งหลังเนี่ยจังหวะที่เซตบอลเข้าใส่บุกเข้าใส่โดยเฉพาะในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยมันมีลูกฝากแล้วก็ไปฝากแล้วก็ให้ขยับตัว เล่นสามเหลี่ยมมีเข้าช่องอะไรแบบเนี้ยคือบอลแมนยูไนเต็ดสร้างสรรค์โอกาสได้ถ้าจะเล่น <laughs> ก็ต้องแบบบอกแบบนี้ถ้าจะเล่นถ้าจะเอามันก็เล่นได้เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะเทนฮากก็อาจจะแบบบางทีก็รัดกุมไว้ก่อนอะไรแบบนี้ ทีนี้ประตูขึ้นนำก็มาจากความสามารถเฉพาะตัวของกานาโชเขาก็ลากเลื้อยเข้ากลางแล้วก็สะบัดยิงด้วยซ้ายแล้วก็เสียบเสาเข้าไป เนี่ยแมนยูไนเต็ดก็น่าจะรักษาสกอร์ได้จริงๆมันก็น่าจะเป็นแชมป์แหละนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไปโดนแบร์นาร์โดซิลวาหม่ง ปล่อยให้แบร์นาร์โดซิลวาหม่งคนที่ประกบแบร์นาร์โดเนี่ยก็คือฟาคุนโดเปลิสตี้นะครับเนี่ยก็คือลักษณะ การเล่นเกมรับของเขามันก็ไม่ได้เป็นธรรมชาติแต่ว่ามันก็ต้อง มาตั้งแต่จังหวะที่แมนยูไนเต็ดปล่อยให้ออสการ์บ๊อบเนี่ย คือไม่ได้ปล่อยหรอกออสการ์บ๊อบเขาก็เก่งของเขาเขามีจังหวะกระชากแต่ว่ามันนั่นแหละก็เป็นจุดที่แมนยูไนเต็ดแพ้ออสการ์บ๊อบโดนกระชากแล้วก็โยน นะ จังหวะนั้นคือความคล่องของบ๊อบเนี่ยเขาก็เป็นระดับที่สามารถเล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะก็ไม่ธรรมดา เพราะนั้นจังหวะนั้นน่าจะเป็นลิซานโดนะที่เอาไม่อยู่โยนมาโยนดีด้วยนั่นแหละมันก็เป็นจังหวะเล็กๆน้อยๆที่แมนซิตี้ทำได้ดีกว่าแล้วก็ตีเสมอได้ซึ่งเรื่องของการตีเสมอหรือว่าการได้ประตูในช่วงท้ายเกมเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาก็ทำได้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วบอลคุณภาพเขาเนี่ยมันคุณต้องมีสมาธิตลอด90นาที ส่วนการยิงจุดโทษเนี่ยมันก็เป็นแล้วแต่ละมันไม่ได้ว่าบอกอะไรมากมายแมนซิตี้ก็ยิงไม่เข้าก่อนด้วยนะใช่ไหมครับแบร์นาร์โดซิลวายิงไม่เข้าก่อนแมนยูเต็ดนี่ยิงก่อนเลือกยิงก่อนแล้วยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่องคืออยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่าจนคนที่4เจดอนซานโชก็มายิงไม่เข้าเหมือนกันโดนปัดไปชนเสา ก็สุดท้ายก็ยังไม่พลาด 5 คนแรกก็ 4 ยิงเข้า 4 ก็ sudden death ก็ตัวต่อตัวก็แมนยูไนเต็ดยิงเข้าแมนซิตี้ก็ยิงเข้าแมนซิตี้ยิงเข้าแมนซิตี้ก็ยิงเข้าไล่มาตั้งแต่แม็กทอมมีเน่คนที่ 6 คนที่ 7 ลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยยิงเข้าแต่ว่ามาทุสนูเนสกับรูเบนเนสออกมายิงก็ไม่พลาดแล้วก็คนที่ 8 เนี่ยจอห์นนี่อีแวนส์ยิงไม่เข้ายิงข้ามคานไปแล้วก็อาคารจีก็มายิงปิดเพราะนั้นแมนซิตี้ก็เลยเป็นแชมป์ Community Shield นะในฤดูกาลนี้เกมแรกก็ถือว่าดูเกมสนุกสนุกเกมหนึ่งนะได้เห็นวิธีการเล่นเห็นนักเตะใหม่ เราอยากเห็นโจชัวเซิร์กเซ่ของแมนยูไนเต็ดแต่ว่าเขาก็อาจจะยังไม่พร้อมก็เลยไม่ได้ลงสนามเลยแต่ว่ามีชื่อในตัวสำรองแต่ว่าความรู้สึกที่มีต่อ Community Shield เนี่ยมันคือสัญญาณเปิดฉากพรีเมียร์ลีก ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับก็ถ้าไม่ใช่ทีมรักของตัวเองลงเตะเนี่ยมันก็ถือว่าดูฟุตบอลสนุกสนุกแล้วก็ใจก็ลอยไปหาพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับวันศุกร์นี้มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมเหลือ5วันนะครับพรีเมียร์ลีกเปิดฉากแล้วช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยมันเป็นช่วงปิดฤดูกาลที่ เรียกว่าแฟนบอลไม่ต้องรู้สึกว่าโอ้โหรอคอยฤดูกาลเปิดเมื่อไหร่มันจะเปิดว่าไม่มีเลยอ่ะเพราะว่าพอบอลลีกจบใช่ไหมแป๊บเดียวเองยูโรมาแล้ว ยูโรจบก็ ไม่ใช่จบด้วยมันคาบเกี่ยวกันนิดๆด้วยไม่ใช่เหรอใช่ไหมประมาณต่อกันอะโอลิมปิกก็เตะแล้ว เพราะโอลิมปิกฟุตบอลเขาเตะก่อนพิธีเปิดแล้วเนี่ยก็เพิ่งจะมาได้แชมป์โอลิมปิกสเปน แล้วก็เป็นสัปดาห์เดียวกับ Community Shield เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับแฟนบอลแล้วนะครับช่วง pre-season แทบไม่ได้รู้สึกถึงการรอคอยเลยวันศุกร์นี้มาแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็วันเสาร์เนี่ยลิเวอร์พูลก็จะเตะกับอิปสวิชไปเยือนที่ ปอร์ตแมนโรดนะครับเป็นคู่แรกนะ 18:30 น.คืนวันศุกร์ตี 2นะแมนยูไนเต็ดเจอฟูแล่มแล้วก็วันเสาร์ก็ 18:30 น.ก็เตะแล้วก็ 21 น.ก็ยาวไปอาร์เซนอลเจอวูฟเอเวอร์ตันเจอไบรตันนะไล่ไปนิวคาสเซิลเจอเซาท์แฮมป์ตันนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอบอร์นมัธเวสต์แฮมเจอแอสตันวิลล่าคู่ 5 ทุ่มครึ่ง แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเจอคริสตัลพาเลซเชลซีเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูคู่ใหญ่มาตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยนะแล้วก็ Monday Night วันจันทร์ก็มีอีกนะครับเลสเตอร์ซิตี้เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ดูสินะครับมาแล้วพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะเพราะฉะนั้นก็พูดถึงเกม Community Shield ศึกชิงโล่นะครับยินดีกับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะแล้วก็ พรีเมียร์ลีกมาแล้ว Welcome back กันใหม่นะ 2024-25 โอเควันนี้ถือว่ามาคุยกันเบาๆแล้วกันนะครับตอนรับวันอาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวพิธีปิดโอลิมปิกคืนนี้ยกน้ำหนักไทยเราอีกคนหนึ่งที่จะลงแข่งขันในวันเนี้ยนะครับดวงอักษรใจดีก็อย่าลืมเชียร์เธอกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ